Hello แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 9.1 ลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรามาดูความรักของคุณพิจิกในครึ่งหลังของมกรานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณพิจิกนะ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานให้คุณพิจิกกัน โอเค ใบแรกคุณได้ King of Swords ใบที่ 2 The Hermit ใบที่ 3 Eight of Wands มีกลิ่นอายของปากเสียงของการขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเห็นคำพูด มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่ง ถ้าไม่นิ่งก็อาจที่นิ่งเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกนะคะ ขาดการติดต่อหรืออยู่ในโหมดฟรีซนะคะ แช่แข็งเล็กน้อยถึงปานกลาง เพราะเหมือนกับขอถอยขอใช้ความคิดขอใช้ปัญญา และมีอีกฝ่ายที่ยื่นคำขาดหรือใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงต่ออีกฝ่ายหนึ่งทีนี้ว่ามาเช็คว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใบแรกสถานการณ์คุณได้ The Star ใบที่ 2 คุณพิจิกได้ Ten of Wands ใบที่ 3 คุณได้ Eight of Swords 8 ดาบ คุณต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ มันผ่านการชกกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วกลับเข้ามาอยู่ในมุมตัวเองแล้วคิดพิจารณา แม่มดเชื่อเหลือเกินว่าถ้าใบนี้มานะ Eight of Swords เนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดคนของเขาอยู่แน่ๆ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีคนอื่นเข้ามาใน relation โอเค ไพ่สรุปใบแรกคุณได้ Eight of Pentacles Seven of Swords 7 ดาบ Ten of Pentacles มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนหรือมีภรรยาอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วเป็นการทำอะไรลับหลัง คือคุณรู้ คุณก็รู้ เขาก็รู้ ต่างคนต่างรู้กันว่าไม่สามารถจะชัดเจนได้ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีพันธะ มีครอบครัว มีแฟน มีภรรยาอยู่แล้ว มีสามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพิจิกเอง หรือเป็นคนที่คุณมี relationship อยู่ด้วยนะคะ คุณอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะไพ่ขยายคุณได้ The Hierophant คุณกำลังใช้สติใช้ปัญญา ใช้หมอง นะ Temperance อยากเปลี่ยนแปลงอยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอยากให้มันเกิดการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นในลักษณะที่ดีขึ้นเลวลงมีไม่มีนะคะเลือก ไม่เลือก เลือกใครไม่เลือกใครนะคะ มันก็เลยเป็น The Moon ไง อึมครึมคุณพิจิกกำลังอยู่ในสภาวะ ทิ้งตัวและอยู่ในอะไรที่ค่อนข้างจะมาคุในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะซึ่งแม่มดคิดว่าถ้ามาล็อกเนี้ย ความไม่ชัดเจนคือความชัดเจนที่สุดนะคะเพราะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนของเขาอยู่มี relationship อยู่แล้วคุณไปสอนเขาเขามาสอนคุณนะคะ เอาล่ะแม่มดจะใช้ไพ่แม่มดSARAHเช็คให้ว่าคุณพิจิกจะเป็นยังไงในครึ่งหลังของธันวา คือ มันเหมือนกับว่ามีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาเป็นปัจจัยทำให้คุณสองคนต้องห่างกันด้วยเช่นเรื่องงานเรื่องครอบครัวของทางนู้นหรือทางเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันเลยทำให้เหมือนกับความห่างความ ไม่เข้าใจก็เลยทำให้เกิดอาการ เขาเรียกว่า dead air นะคะ มันมีความสัมพันธ์ของหมายเลข3อยู่นะคะเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันว่า คุณพิจิก อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเคลียร์เรื่อง relation นะคะแต่ว่า ยังไม่ชัดเจนแน่นอนนะพลังงานยังไม่ชัดเจนพลังงานยังคงมีปากเสียงแม้กลับมาเคลียร์กันก็ยังมีปากเสียงแม้กลับมาเคลียร์กันก็ยังไม่ชัดและมันคงจะชัดไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำผิดอยู่ตอนนี้นะคะอย่างน้อยคนกลางนั่นแหละที่ว่า คนที่มีครอบครัวหรือมี relationship อยู่ก่อนหน้าแล้วเข้ามานะคะหรือคุณเข้าไปในความสัมพันธ์อันนี้ซึ่งไม่ชัดเจนแน่นอนนี่คือพลังงานของคุณพิจิกในครึ่งหลังของมกรานี้นะซึ่งแม่มดว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยถ้ามาล็อกเนี้ยเริ่มก้าวแรกผิดนะคะหมากกระดานนี้ก็คือ คนที่เดินผิดก็ย่อมเป็นฝ่ายที่จะต้องพ่ายแพ้ไปเพราะฉะนั้นอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมก็ควรจะถอยออกมาจะดีกว่านะคะไม่มีความชัดเจนในเกมนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยคุณพิจิกเหนื่อยนะคะเหนื่อย The Moon เห็นไหมคุณเหนื่อยมากนะคะคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ตอนนี้มากแล้วคุณอยากจะ คุณอยากเหมือนกับ ถ้าเป็นปลาก็คืออยาก ขึ้นมาฮุบอากาศหายใจอ่ะมันหายใจไม่ออกมันอึดอัดนะคะยังไงก็ตามแต่นะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยแล้วก็สายใย แห่งบุญมันจะเป็นสายใยที่เหนี่ยวนำกันไว้ได้ถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นด้วยความผิดศีลผิดธรรมมันก็ย่อมจบไม่สวยแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ อย่าลืมสำหรับคุณพิจิกที่มีความรักที่ดีอยู่นะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ใน Page แม่มดSARAHขอบคุณรีวิวดีๆสำหรับ ทุกท่านที่มาปรึกษาแม่มดเป็นการส่วนตัวแล้วรีวิวให้แม่มดดีมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับยอด Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHยังไงเรามาดูพลังงานของคุณพิจิกนะใน EP 10 กันว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคไหม บ๊ายบายสู้ๆครับ